สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ อาร์เนอร์ยืนยันอิบราฮิมาโกนาเต้และคอเนอร์แบรดลีย์ไม่ได้ต้องพักนานตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ส่วนคอสตาซิมิกาแม้จะต้องฟื้นตัวแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วพวกเขาโกนาเต้และแบรดลีย์น่าจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บเป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินว่านี่เป็นเวลากี่สัปดาห์อาการบาดเจ็บเพราะตอนแรกคุณอาจคิดว่าจะเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วขั้นตอนสุดท้ายของการบาดเจ็บก็อาจแตกต่างกันไปเล็กน้อยแน่นอน พวกเขาจะไม่ได้ลงเล่นในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าก็ทั้งคู่แหละ และจริงๆแล้วผมไม่คิดว่าคอสตัสเองก็จะลงเล่นให้เราในสัปดาห์หน้าเช่นกันนักเตะที่เรามีอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับพวกเขาที่จะต้องฟิตสมบูรณ์มากกว่าปกตินั่นเป็นเหตุผลที่ผมถึงต้องถอดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ออกจากสนามในทันทีหลัดงอจากลงเล่นไปเจ็ดสิบนาทีแล้ว เขาสามารถเล่นได้นานมากกว่านี้เขาเล่นเกมได้ดีมากป้องกันได้ดีอีกครั้งและเป็นภัยคุกคามสำคัญในแนวรุกผมคิดว่าเขาเป็นคนจ่ายบอลให้โมซาลาจนทำให้ทีมมีสกอร์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่เราต้องเลือกที่จะถอดเขาเพื่อรักษาความฟิตของเขาเอาไว้ด้วยเช่นกันแต่เมื่อทราบว่าเราจะเล่นกับนิวคาสเซิลในวันพุธและวันเสาร์ในศึกเมอร์ซีไซด์ดาแมตช์กับเอฟเวอร์ตันด้วย โดยมีกองหลังเพียงห้าคนเท่านั้นที่พร้อมลงเล่นเราจึงต้องดูแลพวกเขาให้ดี นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงรู้สึกยินดีมากที่ได้เห็นนักเตะที่ลงสนามมาอย่างโจโกเมส และจาเรล ควานซาทำได้ดีมากแม้ว่าจาเรลจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคยก็ตามแบ็คขวา อาร์เนอร์กับการพาทีมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ในนัดที่ผ่านมา ท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์คือสิ่งสำคัญที่สุดแต่ฟอร์มการเล่นก็ยอดเยี่ยมมาก หากคุณต้องการเอาชนะทีมอย่างอแมนซิตี้คุณต้องเล่นได้ดีในทุกส่วนของฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นการป้องกันสูงการป้องกันต่ำการสร้างเกมการป้องกันสูงต่ำทุกอย่าง เพราะพวกเขาสร้างความท้าทายมากมายให้กับคุณแต่ผมยังคิดว่าเรายังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราเกือบจะจัดการได้ทั้งหมดแล้วมีบางช่วงเวลาที่เราอาจจะลงไปรับกันต่ำเกินไป และปล่อยให้พวกเขามีบอลมากเกินไปแน่นอนว่าในทุกๆเกมคุณอยากเริ่มเกมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และเราเริ่มเกมในแบบที่เราต้องการได้ในเกมนี้ซึ่งนั่นช่วยได้เสมอเพราะถ้าคุณเริ่มเกมได้แย่แฟนบอลก็จะต่อต้านคุณถ้าคุณเริ่มเกมแบบนี้มันทำให้ผู้เล่นมีพลังพวกเขาเห็นว่าแผนการเล่นนั้นโอเคสำหรับพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงสร้างโอกาสได้แบบนี้และด้วยฝูงชนที่สนับสนุนคุณนั่นทำให้คุณมีพลังเพิ่มขึ้นด้วยคุณจะกังวลตลอด เก้าสิบ นาทีเมื่อต้องเล่นกับแมนซิตี้เพราะพวกเขาสามารถสร้างปัญหาหรือสร้างปัญหาให้กับคุณได้ในทุกวินาทีของเกมแม้ว่าคุณจะนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ก็ตามคุณก็จะต้องมีสมาธิกับเกมเท่านั้นผมเคยดูเกมที่อดีตสโมสรของผมทำอะไรบางอย่างที่พิเศษแต่ไม่เลยคุณจะไม่เคยรู้สึกสบายใจเลยเมื่อต้องเล่นกับแมนซิตี้เพราะคุณภาพของผู้เล่นและผู้จัดการทีมนั้นอยู่ในระดับโลกทั้งหมดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีชนะทั้งเรอัลมาดริด ใน ยู ซี แอล และแมนซิตี้ในลีก และตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีของตารางพวกคุณรู้ดีกว่าผมว่าอาร์เซนอลและแมนซิตี้สามารถคว้าชัยชนะได้ทุกเกม ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนจบฤดูกาลและทีมอย่างเชลซีก็สามารถคว้าชัยชนะได้ทุกเกมทำให้พรีเมียร์ลีกน่าสนใจมากมีทีมดีๆมากมาย และฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลกับแมนซิตี้มีคะแนนห่างกันมาก แต่พวกเขาก็ยังพลิกกลับมาได้ ในที่สุด เพราะฉะนั้นเราจึงไม่มองอะไรที่ไปไกลกว่านี้เราจะมองแค่เกมที่อยู่ตรงหน้าของเราเพียงเท่านั้น หน ผมเองก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้พวกเขา บอร์ดบริหารของสโมสรลิเวอร์พูลกำลังทำอะไรอยู่เช่นกัน ไมก้าริชาร์ดอดีตนักเตะแมนซิตี้ที่ทำหน้าที่เป็น commentator ที่สกายสปอร์ตได้ตั้งคำถาม หลังจบเกมที่หงส์แดงเอาชนะซิตี้ไปถึงบอร์ดบริหารของสโมสรลิเวอร์พูลว่าเหตุใดทำไมยังไม่ต่อสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาและเวอร์จิลฟานไดจนถึงตอนนี้ ผมคิดว่าถ้าลิเวอร์พูลเสียทั้งฟานไดและโมฮาเหม็ดซาลาไป สถานการณ์ของพวกเขาจะแตกต่างออกไปจากนี้อย่างแน่นอน เรากำลังพูดถึงผู้เล่นระดับโลกที่ปรากฏตัวในช่วงเวลาสำคัญสำคัญ ผมพูดถึงโอเดกาและซาก้าสำหรับอาร์เซนอล และแน่นอนว่าโรดรีและเควินเดอบรอยสำหรับแมนซิตี้ และนี่ซาลากับฟานไดคอเลยนะหากพวกเขา ฟานไดและซาลา ยังคงฟิตและเล่นได้ในระดับนี้มันจะทำให้ทุกอย่างยากลำบากสำหรับทุกทีม ที่พวกเขาจะเผชิญหน้าด้วย และผมเองก็ไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้ บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลกำลังทำอะไรกันอยู่ อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการเข้ามาคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตก็คือฟอร์มการเล่นของโคดี้กักโปที่เรียกได้ว่ายกระดับขึ้นอย่างมาก และไม่ได้เป็นการยกระดับแบบฉาบฉวย แต่กักโปเล่นดีเกือบทุกนัด ที่ได้โอกาส หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนเราได้กองหน้าคนใหม่ กักโปดูอันตรายทุกครั้งที่ได้บอล ซึ่งงอเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้ได้บอลก็จะเลี้ยงตะกุกตะกักพาบอลออกนอกพื้นที่อันตรายไร้ทิศทางโดนรุมกินโต๊ะจนเสียบอลทำแฟนๆเอือมระอา จนสล็อตเข้ามาปรับจูนการยืนตำแหน่งสมัย สล็อตรู้จักกักโปมานานตั้งแต่เล่นให้ พี เอส วี ในฮอลแลนด์กักโปไม่ต้องไปยืนฟอร์สเก้าตำแหน่งถนัดของเขาสมัย ที่ยังเล่นให้ พี เอส วี ก็คือการยืนเป็นปีกซ้ายกักโปมีจุดเด่นในเรื่องของการดวลตัวต่อตัวสล็อตเลี้ยงจี้คู่แข่งแล้ว หักขวาเข้ามาเปิด หรือยิงแค่จับเขามาปัดฝุ่นยืนในพื้นที่ถนัดเติมความมั่นใจแค่นี้เราก็เหมือน ได้กองหน้าด้านซ้ายคนใหม่ตัวใหญ่ เร็ว ทักษะดี เกมรับเยี่ยมกักโปอันตรายทุกครั้งที่ได้บอลมีอะไรให้แฟนๆได้ตื่นตาตื่นใจตลอดเกมรุกทางกราบซ้าย ที่เหมือนความน่ากลัวจะลดลงตั้งแต่มาเน่ย้ายออกไปกลับมาวุบวาบอกระชุ่มกระชวยอีกครั้งด้วยฟอร์มของกักโปและดิอาซในซีซั่นนี้ สล็อตคือคนที่ต้องได้รับเครดิตในเรื่องนี้เขาชี้ทางให้กักโปที่กำลังหลงทางกลับสู่แนวทางที่ถูกต้อง และนี่จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธหนัก ที่ได้รับการ minor change ให้กลับมาใช้ไลกว่าเดิม พร้อมที่จะเดินหน้าท้าชนความสำเร็จของเราในซีซั่นนี้ การตัดสินใจเลือกโจโกเมสลงสนามก่อนจาเรลควอนซาคือการตัดสินใจที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งของอาเนซอตกุนซือชาวดัตช์ซื้อประสบการณ์และความแน่นอนของโกเมส และโกเมสก็พิสูจน์ตัวเองให้แฟนๆและซอตได้เห็นว่าเขาเลือกคนไม่ผิดโกเมสตัดบอลจังหวะสำคัญสำคัญได้หลายครั้งแถมยังนิ่งจัดการกับสถานการณ์หน้ากรอบเขตโทษได้เป็นอย่างดีบางลูกยังมาซ้อนช่วยฟันดาบได้เป็นอย่างดีอีกด้วยการขึ้นบอลจ่ายบอลให้มิดฟิลด์ก็ไม่ขี้เหร่แถมมีลูกเปิดยาวสวยๆให้เราได้เห็นกันอีกหลายลูกไม่น่าเชื่อว่านี่เป็นการลงเล่นตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นครั้งแรก ในพรีเมียร์ลีก ในรอบปีกว่าๆโจไม่ได้แตกต่างจากโคนาเต้ไม่ได้ทำให้ทีมไม่ได้ทำให้เกมรับอ่อนลงเลยนี่คืออะไรที่สำคัญมากๆของทีมในทุกยุคทุกสมัยโดยไม่ปริปากบ่นด้วยความรักต่อสโมสรคารวะหัวใจนายเลสิบปีถิ่นแอนฟิลด์ของโจโกเมส นายแมร่งสุดยอดว่า หนึ่งในเหตุผลที่เราทำผลงานได้อย่างสุดยอดทั้งในแชมเปี้ยนลีก และพรีเมียร์ลีกก็คือควีวิน เคเลเฮอร์ลูกหมีไม่ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างอลิสันกับตัวเขาเลยถามแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนได้ว่าไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง นัดนี้เซฟของเขาตอนฟานดาดพลาดช่วยรักษาโมเมนตัมของเกมเอาไว้ได้ไม่รู้ว่าถ้าลูกนั้นเดอบรอยยิงเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นการปฏิเสธเศษเงินเจ็ดล้านปอนด์บวกผู้รักษาประตูสำรองจากฟอเรสต์อาจเป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดของซีซั่นนี้ก็เป็นได้เอาจริงๆนะพอถึงตอนอลิสันฟิตกลับมาลงสนามใด คงเป็นเรื่องที่ทำใจลำบากและเสียดายมากๆถ้าเราจะต้องเห็นเคเลเฮอร์กลับไปนั่งข้างสนาม เจมี่แคร์เฮอร์ฟอร์มของฟานไดใจวันนี้คือเหลือเชื่อมากๆผมรู้ว่าเขาทำผิดพลาดช่วงท้ายเกมเขาเล่นเอาเออร์ลิงฮอลแลนด์กลายเป็น เอ แอล เอฟ ไอ เอ็น จี อี ฮอลแลนด์ไปเลยกองหน้าที่ดีที่สุดเจอกับ ซี บี ที่ดีที่สุดดมันควรจะเป็นศึกวันทรงชัยมันควรจะเป็นมวยถูกคู่แต่ทำไมมันช่างง่ายเหลือกินสำหรับเขาเขาคือ ซี บี ที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นใน พี แอล ผมรู้ว่าคนจะตะโกนว่าผมอคติเข้าข้างลิเวอร์พูลหรือเปรียบเทียบเทียบถ้วยรางวัลที่ได้กับรายอื่นๆซึ่งทั้งหมดนั้นมันโคตรไร้สาระผมมักจะพูดเสมอว่าจอห์นไทคือสุดยอดก่อนที่ ฟานไดใจจะก้าวเข้ามาเขาเล่นให้กับทีมที่เป็นคู่แข่งที่ยิ่งใหญ่อย่างเชลซีถ้วยรางวัลพึ่งพาทีมทั้งทีมหรือเงินหรือเวลาที่เหมาะสมกองหลังผู้ยิ่งใหญ่ทุกๆคนในอดีต จะต้องมีกองหน้าที่สร้างปัญหาให้กับพวกเขาแต่คำถามก็คือใครและที่สร้างปัญหาให้กับบอฟานไดใจบ้างผมนึกไม่ออกจริงๆเขาเพิ่งต่อกรกับบาเพฮอลแลนด์ในซีวันหลังมานี่แล้วคือมันง่ายมากเหมือนเขาหยิบซิก้าขึ้นมาโยนเล่น โปรดหยุดเธอได้ดีเบตโง่ๆว่าใครคือ ซี บี ที่เก่งที่สุดมันไม่ได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ